สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Man from Nowhere นักฆ่าฉายาเงียบ เรื่องราวของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่โรงรับจำนำตัวคนเดียว และในความโดดเดี่ยวที่เขาต้องเผชิญ ก็มีเด็กผู้หญิงน่ารักที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง คอยแวะมาทำให้เขาหายเหงา แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีแก๊งค้ามนุษย์พรากเธอไป ด้วยความโกรธแค้นเขาเลยปลุกสัญชาตญาณในอดีตที่ใครได้รู้แล้วต่างก็ต้องเกรงกลัวเขากันหมด และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ปักสตูดิโอจะมาสปอยให้ฟัง หนังเปิดเรื่องมาที่ตำรวจที่ต้องไปจัดการพวกคนร้ายที่ค้ายา และตอนนี้ลูกน้องของพวกค้ายาก็ได้เข้ามาในผับ โดยในผับนั้นก็ได้มีสาวสวยที่มีชื่อว่าฮโยจองกำลังเต้นอยู่ในผับด้วย ส่วนด้านตำรวจที่แฝงตัวอยู่นั้นก็รายงานทีมทันทีว่าพวกนั้นมาส่งของแล้ว ซึ่งด้านฮโยจองก็ได้มาที่ห้องเปลี่ยนชุด ส่วนผู้ชายที่มารับของนั้นก็ได้เข้ามาในห้องเปลี่ยนชุดเหมือนกัน และตอนที่ชายคนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์ฮโยจองก็เอาที่ช็อตไฟฟ้าไปช็อตผู้ชายคนนั้นจนสลบไป และเธอนั้นก็รีบเอากระเป๋ายาหนีออกมาเพราะว่าเธอเนี่ยก็อยากได้ของเหมือนกัน และพอคนส่งยากำลังออกไปจากผับ ตำรวจที่แฝงตัวอยู่ก็ได้เข้าไปจับชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นที่รู้ทันก็ได้ผลักตำรวจใส่กระจกก่อนจะยกต้นไม้มาฟาดไม่ให้ตำรวจมาจับเขาได้ แต่ตอนนั้นผู้กองก็เดินเข้ามาและหยิบขวดแก้วฟาดไปใส่หัวคนส่งยาคนนั้น แต่ว่ามันก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ แต่สุดท้ายมันก็โดนจัดการจนสลบไป และพอไปหายาที่พวกมันเอามาส่ง ยาพวกนั้นก็ได้หายไปแล้ว ส่วนด้านฮโยจองกับเพื่อนของเธอที่ได้ของมาแล้วก็ดีใจกันมาก เช้าวันต่อมาชายคนนี้ก็มีชื่อว่าแทชิกพระเอกของเราที่กำลังมาซื้อของอยู่ หลังจากซื้อของเสร็จแล้ว เขาก็กลับมาที่โรงรับจำนำ แต่ว่าเขาก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในเงามืด เขาเลยบอกให้ออกมา ซึ่งเธอคนนั้นก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีชื่อว่าโซมี ซึ่งเธอก็บอกกับแทชิกว่าเธอไม่ได้ขโมยของนะ และเธอก็เลิกขโมยของแล้ว ก่อนที่เธอนั้นจะพยายามชวนแทชิกคุย แต่แทชิกก็ไม่คุยด้วย ซึ่งที่เธอมาที่นี่ก็เพราะว่าเธอนั้นได้เอาเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม มาจำนำกับแทชิก แทชิกเลยให้เงินเธอไป แต่ก็ให้น้อย เพราะว่าครั้งที่แล้วโซมีไม่ทอนเงินเขา ก่อนที่โซมีจะเดินออกไป แต่ว่าแทชิกก็เรียกเธอกลับมา และแบ่งไส้กรอกให้กับโซมี เพราะว่าเธอชอบกิน และแทชิกก็ยังชวนโซมีเข้ามากินข้าวกับเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะคุยกัน ซึ่งโซมีก็เล่าให้แทชิกฟังว่า มีคนบอกกับเธอว่าแทชิกทำไม่ดี เลยต้องมาซ่อนตัวที่นี่ และแม่ของเธอนั้นก็บอกให้เธอระวังตัวจากแทชิกอีกด้วย แต่แทชิกก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่นานแม่ของโซมีก็มาเคาะประตูห้อง แต่โซมีก็บอกให้แทชิกโกหกไปว่าเธอไม่อยู่นี่ ก่อนที่โซมีจะมุดลงใต้โต๊ะไป ซึ่งคนที่มาถามนั้นก็คือฮโยจองแม่ของโซมี คนที่ขโมยยาในตอนต้นเรื่อง ซึ่งเธอก็มาถามหาโซมีลูกของเธอ แต่แทชิกก็บอกไปว่าโซมีไม่อยู่นี่ แต่ว่าตอนนั้นเธอก็เห็นว่าแทชิกมีพิรุธ เธอเลยให้เปิดประตูกว้างๆ และพอเปิดเข้าไป มันก็ไม่มีโซมีอยู่ในนั้นและที่ฮโยจองมาที่นี่ก็เพราะว่าเธอนั้นเอากล้องมาจำนำและยังได้บอกกับแทชิกอีกว่าอย่าชวนลูกสาวของเธอมาและถ้าแทชิกทำไม่ดีกับโซมีเธอจะฆ่าแทชิกทิ้งแน่นอนพอแทชิกกลับเข้ามาในห้องเขาก็เห็นว่าโซมีถือแจกันดอกไม้ที่เขาซื้อมาอยู่เลยทำให้แทชิกโมโหและโกรธเธอมากและยังได้บอกกับเธอไปอีกว่าอย่าแตะต้องของในห้องเขาซึ่งนั่นมันก็ทำให้โซมีเสียใจมากที่โดนดุส่วนด้านดันซอลูกน้องของพ่อค้ายาก็ต้องถูกปล่อยตัวออกไปเพราะว่าตำรวจไม่มีหลักฐานในการเอาผิดและตอนนี้พ่อค้ายารายใหญ่ก็ได้ตบหน้าสั่งสอนแมนซอกลูกน้องของเขาที่เป็นคนทำให้ยาหายไปซึ่งเขาก็ให้เวลากับแมนซอกสามวันในการไปเอาของขึ้นมาส่วนด้านฮโยจองตอนนี้เธอก็ถูกทำร้ายร่างกายโดยพี่ชายของเธอซึ่งเขาก็ได้เข้ามาถามหาของที่ฮโยจองเอาไปซ่อนซึ่งเธอก็บอกพี่ชายไปว่าเธอเป็นคนฉกมันมาได้เธอควรได้รับสักครึ่งหนึ่งแต่พี่ชายก็ไม่สนและซ้อมเธอซึ่งตอนนั้นโซมีก็เห็นและได้ยินทุกอย่างอีกด้วยส่วนทางด้านแทชิกตอนนี้เขาก็กำลังรีดเสื้อผ้าเพื่อใส่ในวันพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซึ่งคนที่มาเคาะก็คือโซมีนะครับซึ่งเธอก็จะมาขอแทชิกนอนด้วยหนึ่งคืนเพื่อรอเพื่อนของแม่กลับไปเช้าวันต่อมาแทชิกที่นอนอยู่ที่โต๊ะก็ลุกขึ้นมาดูโซมีแต่ว่าตอนนั้นโซมีก็ได้กลับไปแล้วและเธอก็ได้ทิ้งโน้ตบอกแทชิกว่าเธอมีอุปกรณ์ไม่ครบแต่มันก็ออกมาน่ารักซึ่งมันก็คือเล็บของแทชิกที่โซมีแอบทำให้ซึ่งมันก็ทำให้แทชิกเนี่ยถึงกับยิ้มออกมาและตอนนี้แทชิกก็ไปที่สุสานและเอา เอ็ม พี สาม ของโซมีที่เอามาจำนำมาฟังด้วยซึ่งคนที่แทชิกมาหานั้นก็คือลูกและเมียเขาที่เสียไปเมื่อสี่ปีก่อนและระหว่างที่แทชิกกำลังจะกลับบ้านเขาก็เห็นว่าโซมีโดนป้าคนหนึ่งใช้กระเป๋าตีเธอและบอกให้เธอนั้นเอาเบอร์ของแม่เธอมาเนื่องจากว่าโซมีเนี่ยได้ไปขโมยกระเป๋ามาและระหว่างนั้นเธอก็หันมาเห็นแทชิกซึ่งเธอก็พยายามบอกว่าเธอไม่ได้ขโมยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเลยบอกให้เธอบอกแม่ให้มาคุยแต่โซมีเนี่ยก็ชี้ไปที่แทชิกเพราะเธอคิดว่าแทชิกจะมาช่วยแต่แทชิกกลับเดินหนีไปซึ่งตอนนั้นมันก็ทำให้เธอดูแย่และเสียใจมากส่วนทางด้านแมนซอกเขาก็โทรไปหาน้องชายที่มีชื่อว่าจองซอกเพื่อบอกข้อมูลของคนที่ขโมยยาไปซึ่งจองซอกก็รู้ว่าคนที่ขโมยยาไปเป็นสาวที่เต้นในคืนนั้นและหนังก็ตัดไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่งโซมีก็กำลังเลือกขนมซึ่งตอนนั้นแทชิกก็ตามเธอมาและถามเธอไปว่าโกรธเขาไหมแต่ว่าโซมีก็ไม่ตอบแทชิกเลยสอนเธอไปว่าเธอไม่ควรขโมยของแต่พูดไม่ทันไรโซมีก็ฉกขนมและออกจากร้านไปแทชิกได้เห็นแบบนั้นเขาจึงเดินเอาเงินไปจ่ายให้ซึ่งลุงก็คิดว่าโซมีเป็นลูกของแทชิกลุงเลยอยากให้เขาดูแลเธอให้ดีและพาเธอไปเที่ยวบ้างก่อนที่แทชิกจะเดินออกมาจากร้านและตามโซมีไปซึ่งเธอก็เดินมาบอกให้แทชิกเอา เอ็ม พี สาม ของเธอขึ้นมาและพอแทชิกขึ้นไปให้เธอก็ได้หยิบการ์ดนำโชคของเธอขึ้นมาเพื่อบอกเป็นในว่าเธอไม่มีเงินมาไถ่คืนพร้อมกับเดินออกไป และตอนนั้นโซมีก็หันหลังกลับมาพร้อมน้ำตาและบอกกับแทชิกไปว่าเธอทำให้แทชิกต้องอายใช่ไหมที่แทชิกนั้นถึงทำเป็นไม่รู้จักเธอก่อนจะบอกไปอีกว่าไม่เป็นไรพอเพื่อนที่โรงเรียนและครูเองก็ทำเป็นไม่รู้จักเธอเหมือนกันและเธอยังได้บอกอีกว่าเด็กคนนั้นเรียกเธอว่าขอทานและแทชิกก็ใจร้ายแต่เธอเนี่ยก็ไม่เกลียดแทชิกเพราะไม่งั้นเธอก็ไม่มีอะไรให้ชอบแล้วก่อนที่เธอจะเดินไปซึ่งมันก็ทำให้แทชิกเนี่ยรู้สึกผิดเหมือนกันเรียกได้ว่าโซมีเนี่ยเป็นเด็กที่น่าสงสารคนหนึ่งนะครับและพอโซมีกลับมาที่บ้านเธอก็เห็นว่าแม่ของเธอนั้นกำลังถูกจองซอกทรมานอยู่ก่อนที่แรมโลวอนจะเดินเข้ามาด้านหลังเพื่อปิดไม่ให้โซมีเห็นสิ่งที่น่ากลัวมากเกินไปส่วนทางด้านแทชิกที่กลับมาที่บ้านเขาก็เห็นว่ากุญแจห้องเขาถูกงัดเขาเลยค่อยๆเดินเข้าห้องจนได้เจอกับโดชิและคนส่งยาซึ่งแทชิกก็ได้หยิบกระเป๋าตังค์ยื่นไปให้แต่ว่าโดชิเนี่ยมันก็ขำนะครับและจังหวะนั้นแทชิกก็ได้ฉกมีดมาจากโดชิอย่างรวดเร็วจนทำให้โดชิตกใจพอแย่งมีดมาได้แล้วแทชิกก็ได้โยนมีดลงไปที่อ่างและพอลูกน้องอีกคนเดินมาแทชิกก็ได้จัดการลูกน้องคนนั้นจนหน้าต่างแตกลงมาด้านล่างด้วยความสงสัยจองซอกเลยโทรไปหาโดชิว่าได้ของมาหรือยังแต่โดชิก็ตอบไปว่าตอนนี้สถานการณ์มันแย่นิดหน่อยแลมโลบอนเลยเอาโทรศัพท์ให้แทชิกซึ่งสายที่คุยนั้นก็คือสายของจองซอกซึ่งแทชิกก็ได้บอกจองซอกกลับไปว่าถ้าคิดจะมาปล้นโรงจำนำนายคิดผิดแล้วซึ่งจองซอกก็บอกให้แทชิกเอากล้องที่ฮโยจองเอาไปจำนำมาให้เขาเขาถึงจะไปและจองซอกก็เอาโทรศัพท์ให้ฮโยจองคุยแต่ว่าตอนนั้นแทชิกก็ได้ยินเสียงของโซมีเขาเลยรีบโยนกระเป๋ากล้องให้พวกมันไปซึ่งพวกมันก็ได้ยื่นของให้โดชิเช็คพอได้ของแล้วพวกมันก็จับตัวโซมีไปด้วยแทชิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตามไปแต่ก็ตามไม่ทันและบนรถก็ได้คุยกันว่าแทชิกนั้นน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาส่วนด้านแทชิกตอนนี้เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยได้และถ้าจะให้เขาไปบอกตำรวจเขาก็กลัวว่าสองแม่ลูกนั้นจะได้รับอันตรายจากพวกมันและไม่นานจองซอกก็ได้โทรเข้ามาหาแทชิกเพื่อบอกแทชิกว่าถ้าอยากได้สองคนนั้นคืนต้องไปส่งของให้กับมันและการไปส่งของครั้งนี้ก็มีจองซอกคอยตามอยู่ตลอดด้วยเมื่อแทชิกได้ของแล้วเขาก็รีบโทรไปหาจองซอกซึ่งเขาก็บอกว่าให้ไปเจอกันที่สนามกอล์ฟตอนหกโมงและห้ามสายเด็ดขาดก่อนที่แทชิกจะโยนโทรศัพท์ทิ้งไปและแทชิกก็ได้เปิดของในถุงที่เขาได้มาดูและเขาก็ได้เจอกับของเล่นเขาเลยแกะดูเพื่อดูว่าด้านในมีอะไรซึ่งด้านในนั้นมันก็เป็นยานะครับตัดมาที่หน่วยปราบปรามยาเสพติดสายก็ได้รายงานว่าจะมีการส่งของกันเกิดขึ้นพอแทชิกไปถึงก็มีคนมารับเขาอย่างดีพอเจ้าพ่อค้ายาคิดว่าแทชิกเป็นลูกค้าที่มาจากเมืองจีนและระหว่างที่พวกมันคุยอยู่นั้นมันก็คิดว่าแทชิกฟังภาษามันไม่รู้เรื่องก่อนที่แทชิกจะถามไปว่าเป็นพ่อค้ายาใช่ไหมและก็ให้ปล่อยสองแม่ลูกนั้นออกมาซึ่งมันก็ทำให้แทชิกถูกลูกน้องของเจ้าพ่อค้ายาจับตัวไว้และตอนนั้นแมนซอกก็โทรมาถามว่าได้รับของแล้วใช่ไหมก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาในสนามกอล์ฟจนทำให้เจ้าพ่อรู้ว่าแมนซอกได้วางแผนแก้แค้นเขาและเจ้าพ่อค้ายาที่โกรธมากก็ได้จับถุงยาปาไปใส่หน้าของแทชิกจนทำให้แทชิกมองไม่เห็นและตอนนั้นเขาก็ยังโดนลูกน้องของเจ้าพ่อค้ายาลุมกระทืบอีกด้วยซึ่งเจ้าพ่อค้ายาเนี่ยมันก็ได้ใช้จังหวะนั้นรีบหนีไป ซึ่งแทชิกที่เห็นเจ้าพ่อค้ายากำลังหนีเขาเลยรีบมาสกัดและเอารถมาขวางเพื่อหยุดรถเอาไว้แต่พอหยุดรถได้เจ้าพ่อค้ายาเนี่ยมันก็พยายามหนีต่อจนได้พอแทชิกเดินมาเปิดดูกระโปรงท้ายรถดูเขาก็เจอว่าไฮโยจองถูกฆ่าแล้วและอวัยวะภายในของเธอมันก็ได้หายไปหมดด้วยซึ่งมันก็ทำให้แทชิกเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากและตำรวจที่เข้ามาถึงสนามกอล์ฟแล้วพวกตำรวจก็ได้จับตัวลูกน้องของเจ้าพ่อค้ายารวมถึงแทชิกและตำรวจก็ได้จับตัวแทชิกไปสอบสวนซึ่งพวกตำรวจก็ไม่เจอประวัติแย่ๆของแทชิกเลยแต่หัวหน้าก็บอกลูกน้องว่าให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแทชิกมาให้ได้พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องไปค้นบ้านของฮโยจองจนพวกเขาได้เจอกับใบเสร็จโรงรับจำนำเลยทำให้พวกตำรวจคิดว่าแทชิกเป็นคนฆ่าฮโยจองซึ่งด้านแทชิกที่ถูกสอบสวนเขาก็ไม่ตอบเลยแม้แต่คำถามเดียวก่อนที่เขาจะหันไปเห็นการ์ดนำโชคของโซมีเลยทำให้เขาคิดจะหนีไปจากที่นี่และตอนกินข้าวเขาก็โกหกไปว่าเขาถนัดมือซ้ายเพื่อจะหาทางหนีไปให้ได้และทางด้านผู้กองก็ได้มาค้นบ้านของแทชิกจนเจอกับคนที่ตายอยู่ในบ้านเพราะว่าพวกนี้ถูกแรมโลวอนจัดการทิ้งก่อนที่ผู้กองจะโทรกลับมาที่สถานีซึ่งคนที่รับก็คือล่ามภาษาจีนและตัวเขาก็เลยไปด้วยเศษข้าวและเขาก็ได้บอกไปว่าตอนนี้แทชิกหนีไปแล้วส่วนด้านเพื่อนของฮโยจองเขาก็ไปซื้อของที่ร้านค้าและตอนที่ออกมาเขาก็เจอกับป้าคนหนึ่งที่บอกให้เขาช่วยอ่านทะเบียนให้หน่อยและป้าคนนั้นก็ยังบอกอีกว่าช่วยดูให้เธอหน่อยว่าใช่รถตู้ลูกชายของเธอไหมเขาเลยเดินมาดูซึ่งมันก็ใช่และตอนที่เขาจะหันมาบอกป้าเขาก็ถูกไม้ตีและโดนจับไปก่อนที่ป้าเนี่ยจะไปหลอกล่อโซมีเพื่อให้ไปหาแม่แต่พอป้าพาโซมีเดินเข้าไปในห้องป้าก็ได้ผลักเธอและปิดประตูขังเธอทันทีซึ่งโซมีเนี่ยก็พยายามเคาะประตูก่อนที่เธอนั้นจะหันมาเจอเด็กคนอื่นที่โดนจับขังแบบเดียวกันส่วนทางด้านแทชิกเขาก็มาค้นขยะหาโทรศัพท์เครื่องเดิมส่วนด้านผู้กองที่รู้ว่าแทชิกหนีไปได้แล้วเขาก็ได้ดูกล้องวงจรปิดตอนที่แทชิกหนีไปซึ่งภายในไม่กี่นาทีแทชิกนั้นก็สามารถจัดการตำรวจไปได้ถึงหกคนซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยสงสัยว่าแทชิกเป็นใครกันแน่พวกตำรวจเลยใช้วิธีที่จะทำให้ข้อมูลของแทชิกถูกเปิดเผยออกมาโดยการใช้อีเมลของแทชิกส่งไปว่าเขาจะจัดการประธานาธิบดีสหรัฐส่วนทางด้านเพื่อนของฮโยจองตอนนี้ก็กำลังโดนจองซอกทำร้ายซึ่งจองซอกก็พยายามถามข้อมูลเกี่ยวกับยาไปแต่เพื่อนของฮโยจองก็บอกกลับมาแค่ว่าอย่าฆ่าเขาเลยซึ่งแมนซอกที่รำคาญและทนไม่ไหวเขาเลยใช้ขวานจัดการเพื่อนของฮโยจองทิ้งทันทีก่อนที่ทั้งสองคนจะมานั่งกินข้าวและคุยกันซึ่งแมนซอกก็ถามไปว่าใครไปส่งยาให้กับเจ้าพ่อค้ายาจองซอกเลยบอกว่าแลมโลวอนซึ่งเขาก็มาคนเดียวด้วยซึ่งมันก็ทำให้แมนซอกเนี่ยแปลกใจเพราะว่าไปคนเดียวไม่ได้และหนังก็ตัดไปที่เจ้าพ่อค้ายาและแลมโลวอนซึ่งเจ้าพ่อค้ายาเนี่ยก็พยายามขอร้องกับแลมโลวอนว่าอย่าฆ่าเขาเลยแต่สุดท้ายเจ้าพ่อค้ายาก็โดนฆ่าอยู่ดี และตอนนั้นลูกน้องของผู้กองก็เดินมาบอกว่าลูกสาวของฮโยจองมาที่บ้านของแทชิกบ่อยๆดังนั้นฮโยจองและแทชิกอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้ไม่ก็อาจจะให้เด็กนั้นเป็นคนส่งของให้แต่ผู้กองเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นคนรักกันแทชิกก็ไม่น่าจะฆ่าฮโยจองทิ้งเพื่อเอาอวัยวะข้างในไปขายสักพักก็มีสายเข้ามาจากนักสืบว่าเขานั้นได้ข้อมูลของแทชิกมาแล้วซึ่งแทชิกก็เคยเป็นอดีตของหน่วยสืบราชการลับของทหารและเขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาหน่วยศิลปะป้องกันตัวอีกด้วยซึ่งประวัติของแทชิกเนี่ยมันก็ดีมากๆซึ่งด้านแทชิกตอนนี้เขาก็ไปที่โรงจำนำและเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นให้เจ้าของและถามว่ามันมาจากที่นี่ใช่ไหมและแทชิกก็ยังขู่ไปอีกว่าให้บอกชื่อคนซื้อมาถ้าไม่อยากเจ็บตัวซึ่งแทชิกก็จัดการพวกที่โรงรับจำนำจนต้องยอมบอกว่าคนที่ซื้อทำธุรกิจค้ามนุษย์และขายอวัยวะส่วนทางด้านนักสืบก็บอกว่าประวัติทางราชการของแทชิกจบลงเมื่อปีศูนย์หกเพราะถูกยิงส่วนภรรยาเขาก็ตายเพราะอุบัติเหตุและหนังก็ตัดไปที่ผับโดชิก็กำลังคุยโทรศัพท์กับลูกค้าเขาที่โดนแทชิกจับตัวมาส่วนทางด้านจองซอกก็กำลังนัวเนียกับสาวอยู่ซึ่งโดชิมันก็มานั่งกับสาวและแอบหยอดยาสลบลงไปในแก้วและตอนนั้นทางด้านแทชิกและด้านผู้กองก็ได้เข้ามาในผับพอแทชิกกำลังขึ้นลิฟต์เขาก็เจอกับแมนซอกบนนั้นซึ่งแมนซอกมันก็รีบโทรไปหาจองซอกทันทีและพยายามสื่อไปว่าทีนี้ไม่ปลอดภัยแล้วก่อนที่เขาจะรีบมาหาโดชิแต่ว่าโดชิเนี่ยก็อยู่ในห้องน้ำซึ่งตอนนั้นในห้องน้ำก็มีลูกค้าที่แทชิกจับมาอีกด้วยและตอนที่โดชิคุยอยู่นั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ของลูกค้าโดชิดังขึ้นซึ่งแทชิกเนี่ยก็เป็นคนโทรมาลูกค้าคนนั้นเลยรีบวิ่งออกไปซึ่งตอนนั้นมันก็ทำให้โดชิต้องตัวสั่นนะครับก่อนที่เขาจะหยิบมีดออกมาสู้กับแทชิกแต่แทชิกก็จับมีดหักเข้าตัวของโดชิและถามว่าโซมีอยู่ไหนแต่โดชิก็ไม่บอกแทชิกเลยกดมีดลงไปเรื่อยๆก่อนที่แรมโลวอนจะเข้ามาในผับและหาอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งด้านโดชิตอนนี้เขาก็บอกว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องเพราะคนที่รู้คือจองซอกและแมนซอกเขาเลยจะลากโดชิออกไปแต่ก็ต้องตกใจเพราะตอนนั้นแรมโลวอนได้เดินมาพร้อมกับปืนและจัดการยิงมาใส่ทั้งคู่จนโดนโดชิเต็มๆแต่ว่าแทชิกเนี่ยก็หลบทันส่วนทางด้านตำรวจก็กำลังมาที่นี่เช่นกันซึ่งตอนนั้นแรมโลวอนที่เห็นแทชิกหลบไปเขาก็ไม่รู้ว่าแทชิกหลบอยู่ในห้องน้ำห้องไหนเขาเลยตัดสินใจยิงไปใส่ทุกห้องจนมันมีห้องหนึ่งที่มีเลือดไหลออกมาซึ่งในห้องนั้นก็คือสาวที่โดชิมอมเธอพอจัดการเสร็จแทชิกก็หยิบฝาชักโครกมาฟาดใส่หัวของแรมโลวอนโดยไม่ทันตั้งตัวจนทั้งคู่ได้เข้าไปสู้กันซึ่งแรมโลวอนมันก็ได้ไปคว้าปืนมายิงแต่แทชิกก็หลบได้และกระสุนเนี่ยมันก็ดันหมดแทชิกเลยรีบไปหยิบขวานและขว้างไปใส่แรมโลวอนแต่มันก็ไม่โดนเหมือนกันและในผับตอนนี้พวกเขาก็กำลังสู้กันแต่ว่าแมนซอกก็เข้ามาห้ามแรมโลวอนไว้และเขาก็ยังโยนโทรศัพท์ไว้ก่อนจะออกไป ซึ่งแทชิกเนี่ยก็รีบหยิบโทรศัพท์และตามออกไปทันทีแต่ก็ตามไม่ทันเขาเลยขโมยรถคนแถวนั้นขับตามไปแต่เขาก็โดนผู้กองมายิงสกัดไว้และก็ดูเหมือนว่าตอนนั้นแทชิกจะได้รับบาดเจ็บด้วยสักพักแมนซอกก็โทรมาหาแทชิกแทชิกเลยถามไปว่าฆ่าแม่ของโซมี่ทำไมซึ่งแมนซอกมันก็บอกว่าอย่ามาโทษเขาเพราะอวัยวะของเธอนั้นมันสามารถช่วยคนได้ถึงสามคนแต่ว่าโซมีเนี่ยก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะว่าเธอยังเด็กอยู่แทชิกที่ได้ยินแบบนั้นเลยขู่ไปว่าเขาจะจัดการแมนซอกให้ได้และด้านตำรวจก็กำลังคุยกันเรื่องยาและเรื่องของแทชิกและก็ได้บอกไปอีกว่าในปีศูนย์หกเคยมีลูกจ้างสังกัดป้องกันราชอาณาจักรพยายามขายข้อมูลให้กับต่างประเทศและข้อมูลนั้นมันก็เป็นข้อมูลความมั่นคงระดับประเทศหน่วยปฏิบัติการพิเศษเลยถูกส่งตัวไปชิงข้อมูลนั้นกลับคืนมาและสมาชิกในทีมก็คือมุนดันซอเจ้าหน้าที่หน่วยแทรกซึมกับชาแทชิกหน่วยจู่โจมและภารกิจในครั้งนั้นก็สำเร็จแต่มันก็มีการเสียสละเกิดขึ้นซึ่งด้านแทชิกตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งเมื่อเพื่อนเข้ามาก็เจอกับแทชิกที่กำลังบาดเจ็บหนักอยู่เขาเลยไปช่วยทำแผลให้ก่อนที่หนังจะย้อนไปเมื่อสี่ปีก่อนเมื่อแทชิกรู้ว่าภรรยาเขากำลังตั้งท้องพวกเขาทั้งสองคนก็มีความสุขกันมากและพวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาซื้อของเตรียมไว้ให้ลูกโดยให้ภรรยานั่งรออยู่ที่รถก่อนที่จะมีข้อความส่งมาถึงเขาเขาจึงรีบเดินออกจากร้านและคุยโทรศัพท์และไม่นานก็มีรถที่ไหนไม่รู้ขับมาพุ่งชนภรรยาของเขาอย่างจังและในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เขาใจสลายและไม่นานก็มีคนออกมาและยิงมาใส่แทชิกจนเขาล้มลงซึ่งมันก็ทำให้เขาได้แค่เพียงมองไปที่รถและไม่สามารถช่วยภรรยาและลูกได้เช้าวันต่อมาเพื่อนของแทชิกก็ถามแทชิกว่าเขาควรถามไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แทชิกก็บอกไปแค่ว่าช่วยหาปืนให้เขาทีแต่เพื่อนของแทชิกก็บอกให้แทชิกพักผ่อนนะครับเพราะว่าเขามีไข้ขึ้นสูงมากก่อนจะเดินออกไปและขณะที่แทชิกกำลังให้อาหารหมาอยู่นั้นเพื่อนก็เข้ามาเพื่อบอกให้แทชิกหยุดเรื่องนี้แต่แทชิกก็บอกว่าเขากำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่ส่วนด้านตำรวจตอนนี้ก็ได้เบาะแสว่ามีเด็กมาถอนเงินไป แปดพัน ดอลลาร์และเด็กคนนั้นก็อยู่ประถมสองเท่านั้นส่วนทางด้านแทชิกเขาก็ตัดสินใจตัดผมและเปลี่ยนไปใส่ชุดสีดำพร้อมเตรียมอาวุธครบมือไม่นานก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากคนที่ถูกจับตัวมาและบอกกับแทชิกว่าให้ไปบอกตำรวจทีว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ก่อนที่ผู้กองจะคว้าโทรศัพท์ไปและบอกว่าเขาเป็นตำรวจที่กำลังดูคดีของแทชิกอยู่และเขาก็จะจับแทชิกให้ได้พร้อมก็บอกไปอีกว่าตอนนี้โซมีลูกของฮโยจองยังมีชีวิตอยู่เพราะเธอนั้นเพิ่งไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม และก็ให้แทชิกบอกทุกอย่างที่เขารู้มาซึ่งแทชิกก็บอกว่าแมนซอกและจองซอกส่งเขาไปหาเจ้าพ่อขายยาและยังเป็นคนที่ฆ่าแม่ของโซมีอีกด้วยซึ่งเขาก็รู้แค่นี้ก่อนจะวางสายไปส่วนทางด้านโซมีเธอก็กำลังมองพวกเด็กๆกินอาหารกันก่อนที่แลมโลบอนจะยื่นขนมมาให้เธอกินซึ่งเธอก็ยอมกินนะครับและป้าคนนั้นก็กำลังพาเด็กคนหนึ่งออกไป แล้วบอกให้พวกเด็กๆทำตัวให้ดีถึงจะได้ออกไปจากที่นี่ ซึ่งตอนนั้นโซมีก็เดินมาหาแรมโลวอนพร้อมเอาพลาสเตอร์ยามาแปะให้ และถามไปว่าถ้าเธอทำตัวดีเธอจะได้เจอกับแม่อีกครั้งใช่ไหม แต่แรมโลวอนเนี่ยก็ไม่ตอบนะครับ และด้านตำรวจก็ได้เข้ามาจับตัวคนที่นำยาเข้ามาอีกคน ซึ่งเขานั้นก็เอายาซ่อนไว้ในเบาะและแกล้งว่าเขาเดินไม่ได้ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็ได้พาเขาไปที่รถ และถามว่าจองซอกและแมนซอกยังค้าเด็กอยู่ไหม พร้อมกับเอารูปโซมีโชว์ให้เขาดู และเขาก็บอกว่าทั้งสองคนทำได้มากกว่านั้น และเธอนั้นก็เป็นมด ซึ่งตำรวจทั้งสองคนเนี่ยก็ถามว่ามดคืออะไร ซึ่งมันก็บอกไปว่าคือลูกของพวกที่เครดิตไม่ดี พอพวกมันจะเอาลูกของพวกนั้นมาทำการส่งของและเก็บเงิน และด้วยความที่เป็นเด็กเลยทำให้ไม่มีใครสงสัยรวมถึงตำรวจด้วย ส่วนทางด้านแทชิกก็มาดูที่ตู้คีบและเห็นว่ามีเด็กมาคีบและเอาของไป ซึ่งแทชิกก็ตามเด็กคนนั้นไป และได้เห็นว่าพวกนั้นส่งของกันยังไง แต่เขาก็ไม่ทันเห็นโซมีเพราะว่าเธอนั้นได้ออกจากร้านไปแล้ว ซึ่งโซมีเนี่ยก็เอาของมาส่งตามที่พวกมันสั่งมา ก่อนที่แทชิกจะตามเด็กคนนั้นต่อนะครับ และเห็นว่าเด็กคนนั้นมากดเงิน และตำรวจที่เห็นแทชิกก็คิดว่าแทชิกเป็นคนร้ายพอทำตัวน่าสงสัย ตำรวจจึงได้ตามเขามา ซึ่งเขาก็ได้หนีมาด้านบน และเห็นว่าเด็กคนนั้นกำลังจะขึ้นรถไป เขาจึงตัดสินใจวิ่งลงมาจัดการตำรวจ และโดดลงมาขโมยรถแท็กซี่ขับออกไป จนตามถึงสถานที่ที่หนึ่ง และแทชิกก็ค่อยๆย่องเข้ามา จนเห็นว่าพวกนั้นใช้แรงงานเด็ก และไม่นานก็มีเด็กในนั้นล้มลง ซึ่งจองซอกมันก็สั่งให้เอาเด็กออกไป ซึ่งแทชิกเนี่ยก็ตามไปดูต่อนะครับ จนเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง และเจอกับเลือด เขาเลยเดินไปเปิดดู และพบว่ามีคนตายที่ถูกผ่าเอาเครื่องในไปแล้ว เขาเลยเปิดอีกตู้ดู และพบกับเด็กที่ทำเล็บ ซึ่งเขาก็คิดว่าโซมีอยู่ที่นี่ และเด็กที่สลบในห้องนั้น พวกมันก็กำลังฉีดยาเพื่อกระตุ้นเธอ ซึ่งแทชิกเนี่ยก็บอกให้เธอออกนะครับ ก่อนจะยิงไปใส่ชายคนนั้น และเขาก็ได้ออกมายิงพวกนั้นไปอีกคน ซึ่งจองซอกที่รู้แบบนั้นก็ตกใจแล้ววิ่งหนีไป แทชิกเลยได้ยิงไปที่ขาของเขา ก่อนที่เขาจะเข้าไปทำร้ายจองซอกจนมันยอม หลังจากที่จองซอกยอมแล้ว เขาก็โทรไปหาแมนซอกเพื่อบอกให้ส่งตัวโซมีมา แมนซอกที่รู้ว่าแทชิกทำร้ายน้องเขา มันเลยขู่ไปว่ามันจะจัดการโซมี ก่อนที่มันจะรีบไปหาน้องของมันทันที ซึ่งแทชิกเนี่ยก็ถามจองซอกไปว่ารู้สึกอะไรบ้างไหมกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่จองซอกมันก็บอกกลับมาแค่ว่าเด็กพวกนี้มีค่าเท่าไหร่ ขนาดพ่อกับแม่มันยังทิ้ง แทชิกที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็บอกจองซอกไปว่าจองซอกควรขอโทษเด็กพวกนั้น แต่จองซอกมันก็บอกมาว่าถ้าเขาตายแทชิกจะไม่ได้เจอโซมี แต่ถ้าเจอเขาก็จะจัดการอยู่ดีก่อนที่เขาจะเดินออกไป ซึ่งตอนนี้แก๊สที่แทชิกเปิดไว้กับไฟก็ใกล้จะลุกแล้ว ส่วนทางด้านผู้กองตอนนี้ก็มีคนโทรไปหาเขา แต่ก็ไม่มีเสียงพูดใดๆ และไม่นานที่นั้นก็เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งคนที่โทรมาหาผู้กองเนี่ยก็คือแทชิก และเขาก็ยื่นมือถือให้เด็กคนหนึ่งถือไว้ แล้วบอกว่ากลับไปหาแม่ซะ ส่วนด้านแลมโลวอนที่อยู่กับโซมี เธอก็เอาแต่ถามว่าแม่ของเธออยู่ไหน พร้อมกับร้องไห้ออกมา ก่อนที่ลุงคนหนึ่งจะเอายาสลบให้เธอดม ส่วนด้านตำรวจก็บุกมาที่ป้าที่พาเด็กๆมา และเขาก็ได้เจอกับเด็กๆ และตอนนี้มันก็กำลังจะเอาตาของโซมีออกมา ส่วนทางด้านแทชิกก็ได้มาหาแมนซอก ซึ่งแมนซอกเนี่ยมันก็มีลูกน้องคอยคุ้มกันเต็มไปหมดนะครับ และแมนซอกมันก็ถามว่าแทชิกเป็นใคร ทำไมถึงมาที่นี่เพราะเด็กคนเดียว ซึ่งแทชิกก็บอกไปว่าเขาคือลุงข้างบ้านของเธอ ก่อนที่แมนซอกจะถามถึงจองซอกน้องของมัน แต่แทชิกก็บอกให้แมนซอกส่งโซมี่มาก่อน แต่ว่าตอนนั้นแมนซอกมันก็ให้ลูกน้องแกะเบ็ดที่อยู่กับขวดออกมา พร้อมกับกลิ้งลงไปให้แทชิก ซึ่งในนั้นก็คือตา แทชิกได้เห็นแบบนั้นเขาก็โกรธมากและลงไปหยิบมันขึ้นมา ซึ่งแมนซอกมันก็บอกว่าโซมีนั้นขึ้นไปหาแม่บนสวรรค์แล้ว แทชิกเลยค่อยๆลุกขึ้นมา และเข้าไปจัดการลูกน้องของแมนซอกทีละคน ซึ่งพวกมันก็เละทุกคนนะครับ ส่วนด้านแรมโลวอนก็พยายามยิง แต่กระสุนเนี่ยมันก็หมดบ่อยเหลือเกิน แรมโลวอนเลยมองแทชิกสู้กับพวกนั้นแทน แล้วพอเห็นการต่อสู้ของแทชิก มันก็ทำให้เขาถึงกับอึ้งเพราะว่าแทชิกนั้นสามารถจัดการฆ่าทุกคนได้ และตอนนี้ก็เหลือเพียงแรมโลวอนคนเดียว และขณะที่แทชิกกำลังเดินไปหยิบขวดที่ใส่ตาของโซมี่เอาไว้ ตอนนั้นแรมโลวอนมันก็ได้จัดการยิงมาใส่ขวดจนแตก ซึ่งมันก็ทำให้แทชิกเนี่ยโกรธหนักมากกว่าเดิม ส่วนทางด้านแมนซอกนั้นมันก็กำลังขนเงินหนีออกไป และตอนนี้แรมโลวอนกับแทชิกก็กำลังสู้กัน แต่แทชิกก็จัดการแทงมันไม่ยั้งจนมันตายในที่สุด ส่วนทางด้านแมนซอกที่หนีมาที่รถ ตอนนี้ลูกน้องของมันก็กำลังจะขึ้นรถ แต่มันก็โดนแทชิกยิง ซึ่งแมนซอกที่เห็นแบบนั้นมันก็รีบขับรถหนีออกไป แต่แทชิกก็ยิงไปใส่ยางจนแตก จนทำให้รถนั้นไม่สามารถขับหนีต่อได้ แมนซอกเลยโทรไปหาตำรวจ แต่แทชิกก็เดินขึ้นมาบนรถ และจัดการยิงแมนซอกจนตาย ก่อนที่เขาจะลงมาจากรถและเดินออกไป และตอนนั้นเขาก็มองมาที่ปืนพร้อมใส่กระสุน ซึ่งมันก็ทำให้แทชิกเนี่ยนึกภาพที่โซมีวิ่งจากเขาไป เลยทำให้เขาต้องการจะจบชีวิตตัวเองลง แต่ว่าตอนนั้นก็มีเสียงเด็กเรียกเขา เลยทำให้แทชิกรู้สึกตัว และหันไปเจอกับโซมี ซึ่งเธอเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ และเธอก็ถามแทชิกไปว่าแทชิกมาช่วยเธอใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นแทชิกก็บอกโซมีไปว่าอย่าเข้ามาใกล้เขาเพราะตัวของเขาเปื้อนเลือด แต่โซมีเนี่ยก็ไม่สนและวิ่งเข้ามากอดแทชิกและร้องไห้ออกมาก่อนที่พวกตำรวจจะเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ และแทชิกนั้นก็โดนตำรวจจับไป ซึ่งผู้กองที่เห็นโซมี่มองแทชิก เขาก็บอกให้ลูกน้องพาเธอขึ้นรถไปด้วย ซึ่งแทชิกเนี่ยก็ขอให้ตำรวจช่วยพาเธอไปซื้อของใส่กระเป๋านักเรียน พร้อมกับขอโทษเธอไป ที่ตอนนั้นเขาทำเป็นไม่รู้จักเธอ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่โซมีเห็นแทชิกยิ้มออกมา ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเข้าไปกอดกัน และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ โดยหนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของลุงข้างบ้านที่สุดแสนธรรมดาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแทชิกกับเด็กสาวที่มีชื่อว่าโซมีที่คอยมาเล่นที่บ้านและทำให้แทชิกหายเหงา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันก็เกิดจากการที่โซมีโดนจับตัวไป แต่ว่าสุดท้ายเขาก็สามารถช่วยเธอไว้ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องติดคุกเพราะคดีฆ่าคนก็ตาม และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดทุกคนชอบ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ